ก็สำหรับคนที่ผ่อนรถนะคะ จะสามารถผ่อนรถได้ใช
ว่าแล้วเชียวต้องมีเรื่องนี้แม่ชอบ
่ เรื่องนี้สักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อาจจะคิดแบบว่าเอ้ยจะซื้อรถจำเป็นจะต้องใช้นะคะ
อืม เออเออ
ตรงนี้สักนิดนึงเพราะว่ากฎหมายใหม่เพื่อประชาชนมีผลบังคับใช้นะคะ ในเดือนมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์ปีนี้
ก็แสดงว่าตั้งแต่1 มกราไหม
ใช่ก็คือเรื่องให้เช่าธุรกิจ
อ่า
ให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา พ.ศ.
อืม
2565 แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ทำธุรกิจจะได้ประโยชน์จากการบังคับใช้พรบที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 23 ว่าด้วยเรื่องของหุ้นส่วนบริษัท ทีนี้ก็คือวันที่ 10 มกราคมปีนี้คุณแม่
อืม
ประชาชนนะคะที่เช่าซื้อยานยนต์ยานพาหนะต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับการคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรมมากกว่าเดิม
อืมคือลดต้นลดดอก
ใช่
ไปเรื่อยๆถ้าเราผ่อนตามกำหนดใช่ไหม
นะ ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาค่ะ
อืม
เรื่องให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพ.ศ. 2565 สาระสำคัญเขามีอยู่ประมาณ 5 ข้อนะคะ ข้อ 1 เลย อัตราดอกเบี้ยจะต้องไม่เกินอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีนะคะ
อืม อืมมันยังเท่าไหร่ล่ะมันที่แท้จริงอ่ะ
นั่นน่ะสิ โดยเพดานสูงสุดเนี่ยนะคะ ที่กฎหมายเขากำหนดสำหรับรถยนต์ใหม่นะคะต้องไม่เกิน 10%ต่อปี
เออเออเออ เออ
รถยนต์ใช้แล้วต้องไม่เกิน15%ต่อปี
เออ
รถจักรยานยนต์ต้องไม่เกิน23%ต่อปี
ต่อปีนะจ้ะ
ใช่ค่ะ และยังให้มีการพิจารณาปรับปรุงอัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 ปี เพื่อสร้างความเป็นธรรมแล้วก็สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจด้วย
อืม
ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ มีส่วนลดดอกเบี้ยกรณีผู้เช่าซื้อจะปิดบัญชีชำระค่างวดก่อนครบสัญญาเป็นขั้นบันได
อืมอืม
คือกรณีชำระค่างวดเกินกว่า 1 ใน 3 ของค่างวดทั้งหมด ผู้ให้เช่าซื้อจะต้องลดดอกเบี้ยให้ผู้เช่าซื้อไม่น้อยกว่า 60% นะคะ ส่วนกรณีชำระค่างวดเกินกว่า 1 ใน 3 แต่ว่าไม่เกิน 2 ใน 3 ของค่างวดทั้งหมดเนี่ย ผู้ให้เช่าซื้อจะต้องลดดอกเบี้ยให้ผู้เช่าซื้อไม่น้อยกว่า 70% ค่ะ แล้วก็กรณี ค่างวดนะคะชำระมีการชำระเกินกว่า 2 ใน 3 ของค่างวดทั้งหมด แล้วก็
อืม
ให้ผู้เช่าซื้อเนี่ยจะต้องมีการลดดอกเบี้ยให้ผู้เช่าซื้อทั้งหมดเนี่ยก็คือ 100% หรือว่าไม่ต้องคิดดอกเบี้ยเขาไปเลย
อืม
ถ้าเขาจะโปะอะไรแบบนี้
อืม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 
นะคะ 3 ก็คือเงินส่วนต่างกรณีเลิกสัญญาและยึดรถให้คำนวณเฉพาะส่วนหนี้ที่ยังขาดชำระเท่านั้น
อืม
เฉพาะส่วนที่เขายังไม่ได้ชำระนะคะ จะไม่สามารถเรียกเก็บหนี้ในอนาคตที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระได้
เออ โอ้เป็นธรรมขึ้นเยอะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
เหมือนผ่อนบ้านเลยนะ
ใช่ อันนี้ดีคุณแม่ 4 เบี้ยปรับนะคะ จะคิดได้ไม่เกิน 5% ต่อปี และให้คิดเบี้ยปรับจากยอดหนี้ที่ผิดนัดชำระเท่านั้น
อืม อืม
ส่วนหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระให้ผู้เช่าซื้อไม่สามารถนำมาคิดเป็นดอกเบี้ยได้ก็คือคิดแค่งวดตรงนั้น
อ๋อ
ในอนาคตอย่าไปคิดของเขา
เออ
นะคะ 5. ผู้เช่าซื้อยังคงต้องรับผิดชอบนะคะรับผิดในมูลหนี้ที่ยังขาดอยู่หรือที่เขาเรียกกันว่าติ่งหนี้
อืม เออเออ
ในกรณีที่นำรถถูกยึดออกขายทอดตลาดเฉพาะค่างวดที่ขาดเฉพาะเงินต้นเท่านั้นไม่สามารถเรียกดอกเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนดได้และถ้าจำนวนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดกับจำนวนเงินที่ผู้เช่าซื้อได้ผ่อนชำระไปแล้วสูงกว่ามูลหนี้ตามสัญญา
เออ อืม
ผู้ให้เช่านะคะคุณต้องคืนส่วนที่เกินให้กับผู้เช่าซื้อด้วย